สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมากินฟักทองสปาเกตตี้นะคุณผู้ชมนี่ เห็นเขาแบบว่าเป็นกระแสเนี่ยเห็นเขากินกันเต็มเลย ผมเลยแบบว่าอยากกินบ้าง แล้วให้พี่เกมสั่งมาหนึ่งลูกคุณผู้ชมนี่ เห็นมันเป็นแบบว่ายังไงนะพี่เกม เป็นเส้นๆเหมือนสปาเกตตี้เหรอ
ใช่ ข้างในเป็นเส้นเหมือนเส้นสปาเกตตี้นะครับ
ใช่ นี่
แล้ววันนี้เราจะมาทำยังไง
หนึ่งลูก
เราจะ
วันนี้ผมจะเอามา <coughs> มาห่อฟอยล์แล้วก็เอาไปเผา เผาเตาถ่านคุณผู้ชม ข้างในไม่กวงเลยนะ
เดี๋ยวให้นนท์ผ่า
ข้างในแน่นนะ
เราจะผ่ายาวนะครับ
ขายาว
นั่นละ
อืม ใช่
ผ่าฝั่งนั้นมันเดี๋ยวแตก
โอ้โห
นั่นละ
โอ้ โอ้ย
เฮ้ย มีเม็ดด้วย
เป็นอย่างนี้เหรอ
มีเม็ดด้วยคุณผู้ชม
ต้องเอาเม็ดออกไหมพี่เกม
เอาออกดิ เราจะเก็บเม็ดไว้ปลูก
เอาปลูกได้เหรอ
ไม่รู้ ลองก่อน
เอาออกเลยนะงั้นอ่ะ เดี๋ยวเอาไปปลูกต่อนะพี่เกมนะ
มันจะปลูกได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
เขาปลูกได้ไหมที่เขาไปอันนี้กันอ่ะ
เดี๋ยวผมจะลองเอาเม็ดตากแดดไว้แล้วก็ลองปลูกนะครับ
อือหือเฮ้ยนี่ขนาดยังไม่สุกนะเนี่ยพี่เกม
ยังไงครับ
มันเป็นเส้นๆเห็นไหมสปาเกตตี้ นี่
เอามันเป็นแล้วเหรอ
เป็นแล้วเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยคุณผู้ชม จากที่เราแบบ ขูดๆไปกลายเป็นเส้นเลย
ใช่ เดี๋ยวเอาเม็ดเอาเม็ดออกให้หมดมัน
ลองฝั่งนี้เป็นไหม เออถ้ามันเป็นก็พอละ
<laughs> กะจะขูดออกให้หมดนะตอนแรกเนี่ย เป็นไม่เกมเหมือนกันเลยเป็นเป็นเหมือนกัน
เป็นไหม อ๋อแสดงว่าเนื้อมันเป็นเส้นๆ
ใช่ใช่
เออเราได้เม็ดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองปลูก
นี่
ไม่รู้ว่ามันจะห่วงห่วงลูกหรือเปล่านะ
ของลูกคืออะไร
มันจะไม่มีลูกก็ดิ
เหรอ นี่
เป็นไงเหรอ
เป็นเลย นี่เห็นไหม
เป็นเลย
ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อไหนดูดิ
นี่
อืม มา แล้วเราก็จะห่อฟอยล์นะครับ ให้นนท์ห่อ สองชั้นก็ได้นนท์เดี๋ยวมันจะไหม้
ของฉันเหรอ
สองชั้นเลย หมุนไปเลย
อืม
นั่นแหละ
สองครับ แล้วก็ฉีก
โอเค อีก
ครึ่ง อืม นี่ เกลียดไฟกัน
ไฟแรงไหม
แรงพี่เกม
ไม่แรงหรือแรง
แรงแรง
เอาคว่ำเลยคว่ำนี้
หนึ่งอัน
เออนี่มันได้สุกเร็ว นั่นล่ะ
สองอัน
เออ
ทีนี้ก็รอ
รอไปถึงตอนไหน
ปกติเขาทำไอ้ฟักทองอบนี่ประมาณสิบห้านาที
สิบ สิบห้านาทีก็พอเนาะ
ใช่
เดี๋ยวสิบห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูกันครับผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูกันว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นเส้นหรือเปล่า
เดี๋ยวสิบห้านาทีเจอกันครับผม
รอไป น่าจะสุกแล้วนะประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ละ
เราจะแกะดูก่อนไหมอ่ะแกะดูเลย
เราจะฉีกดูนิดหน่อย อุ้ยได้กินไหม
ได้กิน
อุ้ยพี่เกม
หืม
สุกแล้ว
ไหน
นี่
มาเปิดเลย
สีเหลืองทอง โอ้ย
โอ้โหยังหอมเลยอะ
นี่ครับนี่ครับ
โอ้ยังหอมเลยอะ
นี่ครับ
โอ้โห
ยังร้อนด้วย
เหลืองทองเลยครับผู้ชม
ค่อยๆแกะ นี่ ฮะสวยปะ
สวย
นี่
ว้าว นี่นี่
โอ้โห
มันเป็นทั้งลูกเลยเหรอ
เป็นทั้งลูกเป็นเนื้อมันทั้งลูกเลย
อือหือ
ปาดนี่มันสปาเกตตี้ ใช่เลยนะพี่เกม
เอาเราชิมดูเป็นยังไง
สปาเกตตี้เลย
รสชาติเป็นไง จืดๆเหรอ
ใครว่าไม่ไม่หวานไม่หวานมันหวานนะแต่มันหวานอ่อนๆไม่เหมือนพี่เกมอันนี้มันออกหวานอ่อนๆแล้วก็มันๆหอมๆแต่ไม่เหมือนฟักทองบ้านเรา
มีรสชาติเป็นไง เหมือนฟักทองมาเราไหม รอ
กินแบบกินเป็นเส้นเลย อืม ผมชอบมันหวานอ่อนๆ มันไม่เชิงจืดเลยนะมันหวานอ่อน
ถ้าเราชอบหวานเราใส่นมข้นหวาน
อืมใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมีนมข้นเดี๋ยวมีนมข้น
ได้ไหม เออ เฮ้ยมันเป็นเส้นยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นเส้นยาวเลย
เหมือนเส้นมะละกอขูดเลยอะ
อืม
เนี่ยคุณผู้ชม
อืม
อือหือ เดี๋ยวเราลองขูดฝั่งนี้ดิเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ที่เรายังไม่ได้ขูดนี่
เป็น นี่นี่ นี่นี่เห็นไหม ดูดู
เออ
ขูดมาเป็นเส้นเลย
เออขูดมาขูดมา
อือ
เฮ้ย
คิดว่ามันน้อยนะพี่เกมพอดึงออกมามันแบบมันเต็มลูกเลย นะ
มันยาวไหมอ่ะลองขูดมามันยาวๆไหมลองลองขูดมาเออ
โอ้
เฮ้ย
<laughs> ยาว
อานนท์เอาเอานมข้นหวานใส่พี่หน่อย
เดี๋ยวผมมี ผมมีเครื่องปรุง
เออ
ผมก็ต้องใส่เหมือนกัน
ใส่เลย ชอบหวานหวาน
ต้องลองครับ
นั่นละ เห็นบางคนเขาใส่ชีสด้วยนะคุณผู้ชม
ชีส
เขาอบชีส
ชีสแผ่นชีสแผ่น
แล้วก็ใส่ นม นมสด
ใช่เอาเยอะไหมพี่เกมเนี่ย
น้ำตาล
พอแล้วมั้ง
พี่ใส่เยอะ
เดี๋ยว นี่ครับ
นี่กินกับนมข้นหวานคุณผู้ชมครับ
ช่ำๆเลย
อือหือเป็นยังไงเพิ่มรสชาติ
แปลกอ่ะแต่อร่อยอ่ะ อธิบายไม่ถูกพี่เกม มันแปลกคุณผู้ชมในครั้งแรกเลยที่เคยกินอ่ะ ถือว่าผ่านเลย มันออกมันๆหวานๆ
อืม หอมไหม เราอบอบแบบนี้หอมไหม
หอม เป็นกลิ่นฟักทองเลย
อืมไทยจะแซ่บแซ่บแท้ๆดูคุณผู้ชมสีก็สวยเนาะสีเหลืองแบบเหลืองทองเลยอ่ะ
ใส่อีกก็ หวานหวาน ผมคิดว่าตอนเราทำนะมันจะออกมาไม่ไม่เหมือนที่เขาทำ
อืม
แต่ที่ไหนมันเหมือนเป๊ะเปียบเลย
ปาด เหมือนกับฝอยทองเลยคุณผู้ชมครับ
คล้ายๆแต่รสชาติไม่เหมือนนะ
เหรอ
ไม่เหมือนเลย
ชิมกันขออนุญาตชิมแป๊บหนึ่งครับ
ยังไง ไม่ <laughs> รสเลย
อืมร้อน อืม
มันแบบอธิบายไม่ถูกอ่ะ
มันหวานมันอ่ะ
มันหวานมันแล้วเส้นมันลื่นๆนะ
อืม
เส้นมันลื่นๆนะ
เฮ้ย อร่อยนะ
<laughs> ไม่งั้นผมไม่ซูดขนาดนี้หรอก
เฮ้ยได้ได้นมไปอร่อยเลยนะคุณผู้ชม
ใช่มันทำมันทำ
เฮ้ยมันมันแบบหอมเลยอ่ะ เฮ้ยมันมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์
นั่นแหละผมถึงอธิบายไม่ถูกกันมันไม่เหมือนนั่นอื่น
บางคนเขาบอกว่ามันจืดมันไม่จืดนะ
มันไม่จืดมันอมหวานนิดนึง
อืม มันออกหวานหวานมันมัน
มันมัน ใช่ กินกันข้าวได้ไหมเนี่ย
นุ้ย
คาร์โบไฮเดรตสูงนะเนี่ยพี่เกม
มีมีประโยชน์มีประโยชน์เยอะ
คาร์โบไฮเดรตสูง
ใช่ อร่อยเลยคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ธรรมดานะ รสชาติโอเคเลยมันไม่ได้จืด
ไม่ได้ขี้ลุกขี้เลเลย
มันมีความหอมด้วยมีมีความหอมมีความมัน
อร่อย กินมาตั้งหลายคำยังไม่หมด
เฮ้ยขูดเอาจนแบบ
<laughs>
ไหนนนท์ลองขูดมันไปถึงไหนถึงเปลือกเลยเหรอ
ถึงก้นเลยถึงเปลือกเลย
โอ้โห
อ่าอิ่มไหมเนี่ย
เปลือกบางด้วยเนาะ
เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย
ใส่นม
แปลกนะปกติผมไม่ค่อยกินนมข้นหวานเนี่ย
สีก็สวยแบบสีเหลืองแบบสวยงามมากเลย
อืม อร่อย <laughs>
ไปโอเค เดี๋ยวพี่จะได้ลองชิมกับเขาบ้าง
อร่อยอ่ะ
เออเมื่อกี้ผมชิมไปคำนึงอร่อยมากเลยคุณผู้ชมโอเคครับวันนี้เราก็ได้มาลองชิม อ่าฟักทองสปาเกตตี้นะครับผมกับน้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับข้าวโพดสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเร็ว
ฟักทองสปาเกตตี้
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน อ้าวเมินเลย
กินต่อ